รายการวิดิทัศน์ประจำชุดวิชาการพยาบาลชุมชนและการรักษาพยาบาลเบื้องต้นเรื่องการตรวจร่างกายตามโครงสร้างและระบบ มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ หนึ่ง การตรวจศีรษะถึงลำคอ สอง การตรวจทรวงอก สาม การตรวจช่องท้อง สี่ การตรวจระบบประสาท และ ห้า การตรวจข้อและกระดูกสันหลัง ในแต่ละเรื่องจะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับการตรวจร่างกายระบบต่างๆ โดยใช้หลักการดู การคลำ การเคาะ และการฟัง โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักศึกษาสามารถตรวจร่างกายระบบต่างๆ ตามหลักการดู การคลำ การเคาะ และการฟังได้ และเพื่อให้นักศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวได้ จึงขอให้นักศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งสำคัญต่างๆ ในการตรวจผู้ป่วยทั่วไปก่อน การตรวจช่องท้อง การตรวจช่องท้องเป็นการตรวจร่างกายเพื่อประเมินความปกติหรือผิดปกติของอวัยวะในช่องท้อง เช่นกระเพาะอาหาร ตับ ม้าม โดยอาศัยหลักการดู การฟัง การคลำ และการเคาะ ซึ่งวิธีการตรวจอวัยวะในช่องท้องแต่ละอวัยวะจะมีเทคนิคการตรวจที่แตกต่างกันออกไป ในการตรวจร่างกายผู้ป่วยที่สงสัยว่าเป็นโรคในช่องท้องหรือทางเดินอาหาร ต้องตรวจให้ครบทั่วร่างกาย โดยต้องถือว่าการตรวจท้องเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจทั้งหมด ส่วนท้องอาจแบ่งโดยการขีดเส้นสมมุติสองเส้นผ่านสะดือ แบ่งออกได้เป็นสี่ส่วน คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ หรือแบ่งส่วนท้องเป็นเก้าส่วน โดยการขีดเส้นสมมุติเป็นเส้นขนานสองเส้นในแนวนอน เส้นบนที่ระดับชายโครง และเส้นล่างที่ระดับ anterior superior iliac crest ตัดด้วยเส้นขนานอีกสองเส้นในแนวตั้ง ซึ่งลาดผ่านจุดกึ่งกลางกระดูกไหปลาร้า การตรวจช่องท้อง ท่าของการตรวจ ให้ผู้ป่วยนอนหงาย ศีรษะหนุนหมอน แขนสองข้างวางเหยียดตรงข้างตัว หรือพาดไว้บนหน้าอก เปิดเสื้อให้เห็นจากบริเวณลิ้นปี่จนถึงหัวเหน่า ใช้ผ้าคลุมส่วนล่างของร่างกาย ผู้ตรวจอยู่ทางด้านขวาของผู้ป่วย โดยอาจยืนหรือนั่งให้ได้ระดับพอดีที่จะตรวจได้สะดวก แสงสว่างควรจะพอดีให้ผู้ป่วยนอนสบายสบาย วิธีการตรวจและผลการตรวจ การตรวจส่วนท้องใช้วิธีดู คลำ เคาะ และฟัง เช่นเดียวกับการตรวจส่วนอื่นของร่างกาย แต่ในกรณีนี้ควรจะเริ่มต้นด้วยการดูและฟังก่อน เพราะการคลำและเคาะอาจทำให้เสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้เปลี่ยนแปลงไป การดูและการคลำมีประโยชน์มากที่สุดในการตรวจส่วนท้องของผู้ป่วย โดยดูจากรูปร่างลักษณะของท้อง ดูบริเวณที่นูนหรือโป่งออกเป็นพิเศษ เฉพาะที่หรือก้อนที่โตจนมองเห็นได้ ตำแหน่งของรอยแผลด้วย เพราะอาจช่วยบอกถึงชนิดของการผ่าตัดได้ด้วย ดูแผลเป็นหรือลายที่ผนังหน้าท้อง โดยเฉพาะรอยแผลผ่าตัดเดิม และควรบอกตำแหน่งของรอยแผลด้วย เพราะอาจช่วยบอกถึงชนิดของการผ่าตัดได้ด้วย สะดืออาจจะถูกดึงหรือดันจนผิดปกติหรือมีการอักเสบ ผู้ป่วยที่มีสารน้ำในช่องท้องมักจะมีสะดือจุ่นร่วมด้วย ดูการเคลื่อนไหวของผนังหน้าท้อง ขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้าและออก ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว น่าจะสงสัยว่ามีการอักเสบในช่องท้อง การฟัง การฟังเสียงในช่องท้องโดยใช้เครื่องฟัง ควรทำก่อนการคลำหรือการเคาะ เพราะถ้าคลำและเคาะก่อน จะทำให้ลำไส้ถูกรบกวน มีการเคลื่อนไหวของลำไส้มากขึ้น การฟังควรฟังบริเวณต่างๆของท้องจนทั่ว การฟังแต่ละครั้งควรใช้เวลานานอย่างน้อยสามนาที ก่อนที่จะบอกว่าไม่ได้ยินเสียงลำไส้ เสียงที่ได้ยินจากการฟังมีดังนี้ bowel sounds หรือ peristalsis เสียงเคลื่อนไหวของลำไส้อาจจะได้ยินทุก สองถึงสิบ วินาที เสียงกรอกกรอก เหมือนเสียงที่เกิดจากการเทน้ำออกจากขวด ในการฟังจะต้องสังเกตจำนวนครั้งต่อนาที ความแรงและความนานของการบีบตัว ด้วยเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้จะดังและบ่อยขึ้นในรายที่มีลำไส้อักเสบ หรือการอุดตันของลำไส้ เมื่อมีการขยายตัวของลำไส้ ลักษณะของเสียงจะเปลี่ยนไปด้วย คือมีเสียงกรุ้งกริ้ง ซึ่งเป็นเสียงน้ำปนกับอากาศในลำไส้ และมักจะได้ยินพร้อมกับเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการปวดท้อง เสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้จะลดลงหรือหายไป ในกรณีที่เกิดอาการอักเสบรุนแรง หรือการทะลุของอวัยวะในช่องท้อง Vascular Sounds เสียงที่เกิดจากหลอดเลือด มีความสำคัญ เพราะบ่งถึงการรบกวนต่อการไหลของกระแสเลือด จะได้ยินในสองลักษณะคือ Bruits เสียงเหมือนเสียงฟู่ของหัวใจ เสียง Bruits จะต้องได้ยินทั้งช่วง systolic และ diastolic จึงจะบอกถึงการอุดตันในหลอดเลือด เพราะ systolic bruits อาจพบได้ในคนปกติ ตำแหน่งที่อาจได้ยินเสียงแตกต่างกัน ตามลักษณะของโรค เช่น aneurysm ของเส้นเลือดแดงใหญ่หน้าท้อง ได้ยินที่บริเวณลิ้นปี่ การตีบของ renal artery ได้ยินที่ระดับเหนือหรือด้านขวา หรือด้านซ้ายของสะดือเล็กน้อย Venous Hum เกิดจาก Portal Hypertension ทำให้หลอดเลือดลัดทางเข้าสู่ระบบหลอดเลือดดำใหญ่เพิ่มขึ้น เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเบาๆติดต่อกัน ได้ยินบริเวณลิ้นปี่หรือรอบสะดือ Friction Rubs เป็นเสียงหยาบได้ยินขณะที่ผู้ป่วยหายใจ สาเหตุเกิดจากมีการอักเสบรอบตับ หรือมะเร็งตับ หรือม้ามขาดเลือด การเคาะ การเคาะมีประโยชน์ในการตรวจหาสารน้ำในช่องท้อง ในการวัดขนาดของตับ ม้าม และก้อนในท้องร่วมกับการคลำ และในการตรวจหาแก๊สในกระเพาะอาหาร วิธีตรวจและผลการตรวจ ใช้ปลายนิ้วกลางข้างขวาเคาะเบาๆ ลงบนหน้าท้องของผู้ป่วย แล้วค่อยๆเลื่อนไปตามส่วนต่างๆของหน้าท้องจนทั่ว สังเกตว่าส่วนใดเคาะทึบ ส่วนใดเคาะโปร่ง บริเวณส่วนใหญ่จะเคาะโปร่ง เมื่อมีลมในลำไส้หรือในท้องมากกว่าปกติ จะเคาะได้ยินเสียงโปร่งมาก ถ้าเป็นก้อนน้ำหรือน้ำจะเคาะได้เสียงทึบ ในการตรวจควรเคาะจากส่วนที่เคาะทึบ การเคาะวิธีต่างๆ การเคาะเพื่อตรวจหาสารน้ำในช่องท้องทำได้สองวิธีคือ การตรวจหาการเปลี่ยนที่ของเสียงเคาะทึบ อาศัยหลักที่ว่าสารน้ำจะเปลี่ยนที่ไปอยู่ที่ส่วนต่ำสุดเสมอ วิธีตรวจและผลการตรวจ เริ่มเคาะจากสะดือไปถึงเอวข้างซ้ายก่อน แล้วจึงเคาะไปทางเอวขวาในคนปกติ จะเคาะได้เสียงโปร่ง เมื่อเคาะถึงเส้นกลางรักแร้จึงจะได้ยินเสียงทึบ ถ้าผู้ป่วยมีน้ำในช่องท้อง จะเคาะได้เสียงทึบจากด้านหน้าต่อเส้นดังกล่าวทั้งสองข้าง และเมื่อให้ผู้ป่วยพลิกตัวเป็นตะแคงซ้ายหรือขวา บริเวณที่เคาะทึบ คือบริเวณที่มีน้ำก็จะเปลี่ยนมาอยู่ข้างล่าง ส่วนบริเวณเอวอีกข้างที่เคยทึบ ก็จะกลายเป็นโปร่ง เรียกว่ามีการเปลี่ยนที่ของเสียงเคาะทึบ วิธีนี้จะตรวจได้ผลบวกเมื่อมีน้ำในช่องท้องเกินกว่าหนึ่งลิตรขึ้นไป การตรวจหาการสั่นสะเทือนของสารน้ำใช้หลักที่ว่าสารน้ำในช่องท้องจะเป็นตัวนำให้เกิดการสั่นสะเทือน วิธีตรวจและผลการตรวจ วางมือซ้ายของผู้ตรวจบนหน้าท้องด้านข้างทางขวาของผู้ป่วย แล้วใช้มือขวาดีดหรือเคาะเบาๆบนหน้าท้องด้านข้างทางซ้าย ถ้ามีน้ำในช่องท้องผู้ตรวจจะรู้สึกถึงการกระเทือนหรือการสั่นที่มือซ้าย และเพื่อป้องกันไม่ให้การสั่นสะเทือนผ่านมาทางผนังหน้าท้อง ให้ผู้ป่วยกางมือกั้นไว้ตรงกลาง วิธีการนี้มีความไวในการตรวจหาน้ำในช่องท้องสู้วิธีแรกไม่ได้ การเคาะเพื่อหาขนาดของอวัยวะในช่องท้อง ใช้ร่วมกับการคลำในการตรวจหาขนาด และรูปร่างและอวัยวะในช่องท้อง เช่นตับหรือม้ามได้ดังนี้ การเคาะตับ วิธีการตรวจและผลการตรวจ การเคาะให้เคาะในแนวเส้นกลางกระดูกไหปลาร้าข้างขวา และเคาะจากส่วนที่โปร่งไปหาส่วนที่ทึบ โดยเริ่มเคาะจากหน้าท้องด้านล่าง ต่ำกว่าระดับสะดือ ซึ่งมีเสียงโปร่ง ค่อยๆเคาะขึ้นบน จนได้ขอบล่างของตับ ซึ่งมีเสียงทึบ เสร็จแล้วเคาะจากบริเวณปอด ซึ่งมีเสียงโปร่ง ค่อยๆเคาะต่ำลง จนพบขอบบนของตับ จากนั้นจึงวัดขนาดหรือความสูงขอบตับที่ตรวจได้ ขอบบนปกติควรอยู่ที่ช่องซี่โครงที่ห้า เริ่มเคาะทึบๆที่ช่องซี่โครงที่สี่ และทึบชัดเจนที่ช่องที่หก และขอบล่างอาจต่ำกว่าขอบชายโครงขวาได้ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร การเคาะม้าม วิธีการตรวจและผลการตรวจ วิธีการเคาะม้ามให้ผู้ป่วยนอนราบ เคาะบริเวณช่องซี่โครงที่ต่ำที่สุด ในแนวเส้นหน้ารักแร้ข้างซ้าย ถ้าม้ามมีขนาดปกติ จะเคาะได้เสียงโปร่ง ทั้งเวลาที่ผู้ป่วยหายใจเข้าเต็มที่และหายใจออก เพราะบริเวณของม้ามปกติจะเคาะทึบ อยู่บริเวณหลังเส้นกลางรักแร้ ในกรณีที่ม้ามมีขนาดโต ส่วนกลางของม้ามจะยื่นมาทางด้านล่าง และด้านใน ทำให้เคาะได้เสียงทึบ ที่บริเวณช่องซี่โครงที่ต่ำที่สุด ในแนวเส้นหน้ารักแร้ ขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้าเต็มที่ ฉะนั้นถ้าเสียงที่เคาะได้เปลี่ยนจากโปร่งเป็นทึบ ขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้า ถือว่าการตรวจเป็นบวก การคลำ หลักในการคลำคือ คลำโดยใช้อุ้งนิ้ว ไม่ใช่ปลายนิ้วมือ มือและต้นแขนของผู้ตรวจควรอยู่ในแนวราบ นิ้วจะต้องวางชิดกัน ก่อนตรวจควรจะต้องทราบบริเวณที่ผู้ป่วยมีอาการเจ็บ และตรวจบริเวณที่คิดว่าจะมีความผิดปกติ หรือการเจ็บปวดเป็นส่วนสุดท้าย การคลำเริ่มด้วยการคลำเบาๆก่อน เพื่อดูว่าผู้ป่วยเจ็บหรือไม่ จากนั้นจึงคลำลึกๆ หรือใช้วิธีคลำสองมือ จะต้องตรวจหน้าท้องให้ทั่วทุกส่วน เพื่อตรวจง่าย อาจให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกทางปากลึกๆ และช้าๆ หรือชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง สังเกตสีหน้าของผู้ป่วยด้วยขณะที่ทำการตรวจ เช่นอาการเจ็บขณะที่กดตรงอวัยวะที่มีการอักเสบ ผู้ป่วยที่หลับตาขณะที่แพทย์ตรวจ อาจมีความผิดปกติทางด้านจิตใจ การคลำวิธีต่างๆ หนึ่ง การคลำเบาๆหรือตื้นๆ ใช้อุ้งนิ้วซึ่งวางชิดกันกดค่อยๆในบริเวณต่างๆของหน้าท้อง และพยายามสังเกตความรู้สึกจากสีหน้าของผู้ป่วย การตรวจวิธีนี้มีประโยชน์เพื่อหา บริเวณที่กดเจ็บ ซึ่งอาจเป็นเฉพาะที่หรือทั่วไป การเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าท้องเมื่อถูกกด ซึ่งอาจเกิดขึ้นโดยจงใจ หรือเกิดขึ้นโดยไม่จงใจ การที่ผู้ป่วยรู้สึกเจ็บ เมื่อผู้ตรวจเอามือกดแรงๆ แล้วปล่อยโดยเร็ว วิธีนี้ไม่ควรทำโดยไม่จำเป็น เนื่องจากทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเจ็บมาก การแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าท้องซึ่งเป็นอยู่ตลอดเวลา และอาจเป็นเฉพาะที่หรือทั่วไป การคลำเบาๆอาจบอกได้ว่ามีอวัยวะหรือก้อนในช่องท้องที่อยู่ตื้นๆด้วย สอง การคลำลึกๆ หรือการคลำโดยใช้สองมือ การคลำโดยใช้สองมือหมายถึง การตรวจโดยใช้มือข้างหนึ่งวางบนมืออีกข้างหนึ่ง ใช้มือที่อยู่ด้านบนสำหรับกด ขณะที่ใช้มือที่อยู่ด้านล่างสำหรับรับความรู้สึก วิธีนี้มีประโยชน์ในการตรวจก้อนในท้อง และอวัยวะซึ่งโตกว่าปกติ จากการตรวจต้องพยายามบอกให้ได้ว่าเป็นอวัยวะใด รวมทั้งรูปร่าง ขนาดขอบ ลักษณะของผิว ความแน่น การเคลื่อนไหว และอาการเจ็บเมื่อถูกกด เพื่อประโยชน์ในการวินิจฉัยสาเหตุที่แน่นอนต่อไป การคลำอวัยวะภายในช่องท้องมีดังนี้ หนึ่ง การคลำตับ วิธีการตรวจและผลการตรวจ ใช้มือซ้ายรองรับทางด้านหลังของผู้ป่วย มือขวาวางราบบนผนังหน้าท้อง ให้ปลายนิ้วชี้ไปทางศีรษะของผู้ป่วย หรือวางราบโดยใช้นิ้วทั้งหมดขนานกับขอบชายโครงขวาก็ได้ ให้นิ้วมือและนิ้วกลาง วางอยู่ทางด้านนอกของกล้ามเนื้อ rectus abdominis โดยเริ่มคลำจากหน้าท้องด้านขวาล่าง แล้วค่อยๆเคลื่อนขึ้นข้างบน เข้าหาชายโครงขวา จนนิ้วคลำพบขอบตับ ขณะที่ผู้ป่วยหายใจลึกๆ และช้าๆทางปาก นิ้วของผู้ตรวจอาจคลำพบขอบตับได้ ขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้าลึก เนื่องจากการเคลื่อนไหวของกระบังลมช่วยดันตับให้เคลื่อนต่ำลงมา นอกจากนี้การคลำตับอาจทำได้อีกวิธีหนึ่งเรียกว่า การคลำโดยวิธีเกี่ยวหรือ hooking technique วิธีการคือผู้ตรวจยืนทางขวาและหันหน้าไปทางเท้าของผู้ป่วย วางมือทั้งสองข้างของผู้ตรวจชิดกันบนหน้าท้องด้านขวาของผู้ป่วย ต่ำกว่าขอบตับ ซึ่งเคาะได้ ผู้ตรวจใช้นิ้วกดลงและดึงเข้าหาขอบชายโครงขณะที่ผู้ป่วยหายใจลึกๆ การคลำม้าม วิธีการตรวจและผลการตรวจ ใช้มือซ้ายดันจากด้านหลังของผู้ป่วยระดับใต้ชายโครงซ้าย มือขวาวางบนหน้าท้อง ให้นิ้วตั้งได้ฉากกับชายโครงด้านซ้าย ตั้งต้นคลำที่หน้าท้องด้านซ้ายล่าง ตั้งแต่ขาหนีบ เพื่อป้องกันการผิดพลาดในรายที่ม้ามโตมาก แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นข้างบนและเข้าข้างใน จนปลายนิ้วเจอขอบม้าม ซึ่งยื่นออกจากใต้ชายโครงซ้าย ขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้าหรือนิ้วไปติดขอบชายโครง ถ้าคลำไม่ได้หรือไม่แน่ใจ ให้ผู้ป่วยนอนตะแคงขวา ถ้าให้งอเข่าซ้ายและสะโพกเล็กน้อย อาจจะช่วยให้ตรวจง่ายขึ้น ม้ามซึ่งโตประมาณ สองถึงสาม เท่าของคนปกติ ขอบล่างควรจะคลำได้โดยไม่ยาก ลักษณะของม้ามที่คลำได้คือมีผิวเรียบและขอบมน ในรายที่ม้ามโตอาจคลำได้หนอดทางด้านใน และในรายที่โตมากอาจคลำได้ถึงหน้าท้องด้านล่างข้างซ้าย หรือข้ามไปจนถึงด้านขวา การคลำถุงน้ำดี ใช้วิธีการเช่นเดียวกับการคลำตับ โดยคลำที่บริเวณชายโครงขวาตัดกับขอบนอกของกล้ามเนื้อ rectus abdominis ลักษณะของถุงน้ำดีที่คลำได้คือกลม อ่อนนุ่ม และเคลื่อนลงขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้า ในรายที่สงสัยว่ามีถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลัน อาจตรวจโดยใช้มือซ้ายวางบนขอบชายโครงขวา ใช้นิ้วหัวแม่มือกดบริเวณถุงน้ำดี เมื่อผู้ป่วยหายใจเข้าและมีอาการเจ็บตรงบริเวณถุงน้ำดี เรียกว่า Murphy sign เป็นบวก การตรวจนี้จะไม่มีประโยชน์ในรายที่มีอาการกดเจ็บบริเวณใต้ชายโครงขวาอยู่แล้ว การคลำไตใช้สองมือโดยมือซ้ายดันจากด้านหลังของผู้ป่วยบริเวณเอว มือขวากดจากทางด้านหน้าตามแนวนอน ให้ปลายนิ้วอยู่เลยขอบของกล้ามเนื้อ rectus abdominis เล็กน้อย ให้ผู้ป่วยหายใจยาวๆ กดลึกๆ ให้มือทั้งสองข้างเข้าชิดกัน จะรู้สึกว่าไตเคลื่อนเข้ามาอยู่ในมือทั้งสองข้าง โดยเฉพาะมือซ้ายซึ่งคลำจากด้านหลัง จะรู้สึกว่าอยู่ใกล้กับผิวของไต มากกว่าทางมือขวา ผู้ตรวจสามารถทำการตรวจคลำไตได้ ทั้งในด้านเดียวกับที่ผู้ตรวจยืนอยู่ และในด้านตรงกันข้าม โดยการเอื้อมมือซ้ายข้ามไปด้านตรงข้าม เพื่อดันจากด้านเอวซ้ายของผู้ป่วย